คลิปนี้จะมาทำความสำเร็จศิลปะคือกำจัด 4 ตัวด้วย overload ใน 2 วินาที มันจะได้เพชรรอบแรก 5 เม็ดแล้วก็ 10 เม็ดแล้วก็ 20 เม็ดเนาะรวมเป็น 35 เม็ดวิธี trick ของมันง่ายๆ คือ เราต้องมีเบนเน็ตใครไม่มีก็เราเห็นคนใช้เสียงหลิงได้นะ เอา ulti เสียงหลิงปาด 4 ตัวทีเดียวจบ อาวุธเนี่ย ให้เลือกเป็นอาวุธ กระจอกกระจอกเลย 1 ดาว 2 ดาวอะไรก็ได้นี่ อาวุธนี่ นี่1ดาวเวล1เลย artifact จัดมาอันไหนนี่เลือกเลย ให้เลือกที่ชำนาญธาตุจัดมาเลยอันไหนชำนาญธาตุสูงสุดเนี่ย ที่มีเนี่ยยัดยัดเข้าไป แล้วก็ถ้าจะเล่นเซต Wanderer เพิ่มชำนาญธาตุ80 หรืออีกเซตแต่พอดีเราไม่มีเราย่อยกินหมดแล้วก็คือ Instructor ก็จะเพิ่มชำนาญธาตุอีก 80 สิ่งที่เราต้องการคือสถานะของเบนเน็ตที่มีความชำนาญธาตุเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 250 อันนี้เราสุดๆแล้วเราได้ 239 แล้วจากนั้นให้เรามาที่ Abyss นะ กดเข้าไป กดเข้ามานะ แล้วเลือกชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเพราะแล้วพอห้องแรกเนี่ย มันจะเป็นพวก Electro Slime ที่เวล25เอง เข้าทำงานท้าทาย แล้วเอาเบนเน็ตใส่เข้าไปตัวเดียวคนเดียวเลย ทีนี้ buff ถ้ามันมี buff ชำนาญธาตุเลือก buff ชำนาญธาตุถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีจะดีกว่า เพราะว่าชำนาญธาตุเมื่อกี้เราก็ไม่ถึง 250
Adventure time.
เข้ามาถึงเริ่มปุ๊บ ถอยมานิดนึงนะ
Teamwork is dreamwork.
กลาง ulti เราจะได้วงไฟขึ้นมา แล้วรอ slime เนี่ยมันมาโจมตีเรา ปึ้ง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 เรากระเด็นตายเลย เสร็จแล้วศิลปะคือหนึ่งตาจะได้หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ออกได้เลย
Didn't see that come.
นี่ ศิลปะคือ เสร็จได้เลยเพชร20 เม็ด